สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจวันนี้ตากล้องไม่อยู่นะฮะยังไงนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์ในคลิปนี้ขออนุญาตถ่ายทำด้วยตัวเองเลยละกันนะฮะวันนี้มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่หนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นเก๋งเล็ก Hatchback นะฮะซึ่งบอกเลยว่าเหมาะสำหรับยุคนี้จริงๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็แพงแพงนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กๆในสไตล์ Hatchback ห้าประตูที่โดดเด่นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Mazda สอง SkyActiv เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect ไมล์ หกหมื่น คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด เป็น Minor Change แล้วนะครับและเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่บอกเลยว่าประหยัดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะโอ้เรียกว่าสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นได้ในเรื่องของความประหยัดนะฮะแล้วก็โครงสร้างที่มีความแข็งแรงนะครับ body ที่ยึดเกาะอ่า body ที่โครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็ช่วงล่างนุ่มนวลยึดเกาะถนนนะฮะขับขี่สนุกนะฮะปลอดภัยด้วยสมรรถนะดีเยี่ยมเลยขับทางไกลนี่มันแน่นอนเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะ เก้าสิบสาม แรงม้าฮะมาด้วยสีเทา silver สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถเช่านะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสาม เครื่องเบนซิน High Connect นะฮะหรือตัวรองท็อปรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ หกแสนสองหมื่น บาทครับนะอายุรถ สาม ปีกว่าๆนะฮะเกือบเกือบสี่ปีกันเลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรแท้ๆนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะเรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆจดทะเบียนก็ สองพันสิบแปด นะครับกระจังหน้า Minor Change ถามว่าได้อะไรนะครับที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือ จะเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะมาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี นะครับด้านในโค้งไปตามหลอดไฟแบบนี้เลยนะโค้งเป็นพระจันทร์ครึ่งวงกลมแบบนี้เลยสวยๆเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกน่ารักน่ารักด้านล่างเช่นเดิมนะฮะส่วนกระจังหน้านะครับก็จะเป็น ลายนี้เลยนะครับแล้วก็มีลายคาร์บอนเคฟลาอันนี้ของโรงงานนะครับก็จะให้อารมณ์ความสปอร์ตนะฮะดูทรงแบบวัยรุ่นเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเรียบร้อยทั้งสองฝั่งไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์นะฮะพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี ฝากระโปรงดูแล้วน่าจะไม่ต้องทำอะไรนะฮะ สีสันตอนนี้เรียบร้อยแล้วฝากระโปรงนี่เรียบร้อยดี เจ้าของเดิมก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้นะครับจะมีก็แค่กันชนหน้าเท่าที่ดูอาจจะ ต้องเก็บบ้างนะฮะ ฝั่งนี้รอยไม่เยอะ นะครับแต่ฝั่งนี้รอยอาจจะ ใหญ่นิดนึงนะเดี๋ยวจบคลิปนี้ขออนุญาตเอาเข้าอู่สีนะฮะ ไปทำสีให้ตรงนี้มีถลอกนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะนะฮะฝาโปร่งไม่ต้องทำมีกันชนหน้าชิ้นหนึ่งนะที่ต้องทำ มาต่อที่ด้านข้างนะฮะแก้มซ้ายแล้วก็แถบข้างเรียบร้อยดีนะครับ แถบนี้ดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้นะน่าจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ หลังคาก็เรียบร้อยดีนะฮะได้เสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะหลังคาคงไม่ต้องยุ่งอะไรล้างให้อย่างเดียวยังบางๆใสๆภาษีต่อให้แล้วด้วยฮะ โอ้โหหมดอีกทีเมษายนปีหน้านะฮะโอ้ใช้ได้ยาวๆปีกว่าๆเลยสุดยอดจริงๆกระจกเดิมของ Mazda พร้อมกับฟิล์มรอบคันนะฮะ กระจกมองข้างรุ่นนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวเท่ๆให้ด้วยนะครับแล้วก็มือจับได้ Smart Entry สองฝั่งเลยนะครับแล้วก็มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับฟิล์มกันศาสตร์เจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยใช้ได้นะครับไปตามนี้เลย ล้อแม็กกันต่อนะฮะลายเดิมสเปคเดิมนะครับของโรงงานนะครับรุ่นนี้ Minor Change แล้วก็จะให้ล้อแม็กเป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้เลยนะครับสีเทาเกือบๆจะดำแบบนี้เลย ให้อารมณ์ความดุความเท่ความสปอร์ตนะครับตัวเนื้อแม็กนะครับถือว่าสวยเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรถือว่าขับเก่งใช้ได้นะฮะเจ้าของเดิมน่าจะเพิ่งเปลี่ยนยางมาด้วยนะฮะเป็นยางของมิชลินนะครับหนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะฮะโอ้ยางใหม่เลยฮะสัปดาห์ที่ห้านะครับปีสองพันยี่สิบ นะปีสองพันยี่สิบ สี่เส้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นดอกนี่ยังสวยมากๆนะครับดอกยังคมยังลึกนะครับใช้ได้อีกสามปีสบายๆเลยนะดอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับได้ดิสเบรกล้อหน้าด้วยมาที่ล้อหลังนะครับจะเป็นดัมเบรกนะครับตามสไตล์รถเก๋งเล็กเนาะแต่ว่าเนื้อแม็กนี่ถือว่าสวยงามเลยนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลงถลอกอะไรถือว่าขับเก่งใช้ได้นะครับยางมิชลินขอบสิบห้านะฮะ ปียี่สิบทั้งสี่เส้นโอ้โหดอกมาเต็มๆฮะ ดอกคมๆนิ่มๆลึกๆเลยใช้ได้อีกสามปีเนี่ยสบายๆเลยนะดอกสวยมากๆนะครับอ่านะฮะ อ่ะแถบข้างนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดดูโครงสร้างกันไปเลยละกันนะครับเริ่มกันจากซอกในกันก่อนนะฮะ หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ ซอกในประตูเดิมหมดนะฮะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ ด้านหน้านะครับเม็ดอาร์คขออนุญาตแหวกแหวกหน่อยเม็ดอาร์คเสาหน้าซ้ายนะฮะเหนียวเหลือเกินเม็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบนะครับอ่าอยู่ครบเลยสวยงามซอกในประตูเดิมหมดฮะตัวอักษรคมๆเลยหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับตัวอักษรคมกริบเลยนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะประตูหลังซ้ายครับหลังคาครับเม็ดอาร์คอึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยด้านหลังนะครับเป็นฮัชแบ็กนะครับก็จะทรงวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็ไฟท้ายครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์สวยงามครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งสองฝั่งครับโลโก้โลโก้อะไรสวยงามไฟท้ายเรียบร้อยดีมีเซ็นเซอร์หลังมาให้สี่จุดเลยนะครับถือว่าให้มาเยอะนะฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ในตัวด้วยนะครับนี่มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านท้ายก็ดูแล้วเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรียบร้อยดีนะครับกันชงกันชนอะไรไม่มีรอยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะฮะเรียบร้อยดีอ่ะเปิดดูฝาท้ายให้ดูโครงสร้างหลักกันต่อนะฮะ เปิดมาแล้วนะฮะ เม็ดอาร์คครับสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม น็อตฝากระโปรงครับเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับเดิมๆจากโรงงาน แนวตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะฮะซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คสวยงามนะครับสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนนะครับ ด้านหลังนะฮะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีถาดรองกันกระแทกพื้นปูกระบะอะไรมีให้นะครับ แม่รงแม่แรงอะไรมีครบมองเห็นโครงสร้างด้านในเลยว่าเดิมๆนะครับไม่มีสนงสนิมอะไรนะครับ เปิดมาดูพื้นล่างกันหน่อย นะครับ อ่ะพรมพื้นฮะสวยงามเนียนตามากๆนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร นะครับเปิดมาแล้ว มีล้ออะไหล่ให้ด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะครับเป็นล้อกระทะน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะอุปกรณ์ถอดล้อแม่รงแม่แรงมีครบ ผิวพรรณด้านในครับเดิมหมดฮะไม่มีสนงสนิมไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมไม่มีร่องรอยของการติดแก๊สนะครับโครงสร้างเดิมหมดทุกอย่างเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดิมๆจากโรงงาน เคาะไปยังบางๆใสๆป๊องๆไพเราะเพราะพริ้งนะครับด้านหลังผ่านไปมาต่อกันที่แถบขวาภาพรวมกันก่อนนะฮะภาพรวมก็ดูแล้วเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรคงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มสรุปแล้วคันนี้น่าจะมีแค่กันชนหน้าด้านขวาชิ้นเดียวนะครับที่เป็นรอยนอกนั้นถือว่าขับเก่งใช้ได้นะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีถลอกนิดหน่อยอันนี้เดี๋ยวแต้มสีให้แล้วกันเนาะไม่ต้องไปพ่นทั้งอันจะได้ไม่ต้องแกะ นะครับมีไฟเลี้ยวให้นะครับ ล้อหน้าขวาก็สวยนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลงถลอกอะไรนะครับถือว่าขับเก่งใช้ได้นะครับแล้วก็ยางมิชลินปียี่สิบทั้งสี่เส้นเลยโอ้โหถือว่าใหม่ๆเลยนะดอกเต็มๆใช้ได้อีกสามปีสบายๆเลย ล้อหลังขวา ก็สวยโอ้ขับเก่งนะสีล้อนี่เรียบร้อยหมดไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลงถลอกอะไรเลยนะฮะ ถือว่าขับเก่งฝีมือมากๆนะครับดอกยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ เหลือเยอะมากๆนะครับ ใช้ได้อีกสามปีสบายๆเลยนะฮะ อ่ะโครงสร้างหลักกันต่อด้านหลังนะครับ สะโพกหลังขวาเม็ดอาร์ค สวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูฮะเชิญดูกันได้เลยซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะเสากลางด้านขวาครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดไม่มีแงะอะไรเสากลางเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หลังคาครับเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสวยงาม เสาหน้าคนขับนะครับเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเหนียวมากนะเม็ดอาร์คจะเหนียวไปเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับซอกในประตูเดิมหมดนะฮะ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดซอกในประตูเดิมหมดนะฮะโอ้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยไปสำหรับเครื่องยนต์ของ Mazda สอง SkyActiv ตัวเบนซินนั้นจะใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสามร้อยซีซี เก้าสิบสาม แรงม้านะฮะอัตราสิ้นเปลืองนี่สุดยอดมากๆนะ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรได้สบายๆเรียกว่าประหยัดจริงๆนะฮะเหมาะสำหรับยุคนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ คันนี้ไมล์แท้ๆเลย หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะเช็คศูนย์ตลอดโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมนะครับเริ่มกันจากซอกด้านขวากันก่อนเลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ นะครับเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คสวยงามเดิมๆจากโรงงานนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คสวยงาม นะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับรูกลมนะครับรูกลมคมกริบเลยนะครับแชสซีสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของการเคาะการพ่นอะไรคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเกาอะไรนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดเลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะ มองลงไปสภาพเครื่องถือว่าใสมากๆนะครับแต้มสี marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับกับไมล์หกหมื่นเก้าพัน ถือว่าดูแลรักษารถดีมากๆซอกในอะไรถือว่าสะอาดสะอ้านสวยงามเลยนะครับรถส่วนใหญ่น่าจะใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับคันนี้ดูทรงแล้วน่าจะใช้ในเมืองเป็นหลักแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะฮะถ้าเกินหกเดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะครับแก้มซ้ายก็เดิมหมดนะฮะ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยขยับนะครับไม่มีรอยงัดแงะแกะเก่าเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันหมดนะฮะแต้มสีหัวน็อต marking จุดต่างๆยังอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบแก้มซ้ายก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นฝากระโปรงก็เดิมหมดนะฮะ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรอ่าโลโก้ Mazda คมๆเลย ตะเข็บใต้ฝาโปรงนะครับสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะครับ ฝาโปรงแห้งๆแบบนี้เลยตะเข็บเดินตรงแนวนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะครับสวยงามมากๆนะครับฝาโปรงด้านใต้เดิมหมดนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรรูกลมคมกริบโลโก้ Mazda คมๆเลยนะครับ ฝาโปรงเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตฝาโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับโอ้โหสภาพเครื่องใสมากๆเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยไปอ่ะสำหรับภายในห้องโดยสารนะฮะที่เห็นนี่เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะถามว่าทำไมตัวนี้เราไม่หุ้มหนังให้ก็สภาพยังดีฮะเสียดายเนื้อมันเพราะว่าถือว่าเจ้าของเดิมนี่เนียบอยู่แล้วนะครับดูแลรักษาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็ฟอกทำความสะอาดให้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าดูแล้วยังเนียนมากๆนะฮะจะหุ้มใหม่ก็กระไรอยู่นะครับเสียดายนะครับก็ได้สเปคเดิมๆจากโรงงานนะฮะเบาะผ้าก็มีข้อดีอย่างเวลาจอดตากแดดนะครับก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเปิดมาแล้วนั่งได้เลยนะถ้าเป็นเบาะหนังอาจจะแบบว่าสะดุ้งเล็กน้อยเนาะแต่ว่าเบาะผ้าก็จะไม่ค่อยอมความร้อนก็เป็นข้อดีของเบาะผ้านะครับเท่าที่ดูก็สวยงามสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีโลโก้โลโก้อะไรสวยงามแผงประตูก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรถือว่าใช้รักษานะฮะ นี่เท่าที่รู้นี่เป็นผู้หญิงคนมือแรกเลยนะครับเป็นผู้หญิงขับนะครับเป็นผู้หญิงใช้งานเพราะฉะนั้นก็จะเนียบอยู่แล้วฮะภายนงภายในอะไรเนี่ยสวยงามเรียบร้อยดีนะครับแผงประตูอะไรดูได้เลยฮะ นะครับสวยงามเรียบเนียนนะครับแล้วรู้สึกจะขับคนเดียวเป็นหลักด้วยนะครับได้ฟิล์ม สาม เอ็ม จากเจ้าของเดิมให้มาก็ยังใช้ได้นะครับขอบพระคุณมากด้านหลังนะฮะ ก็น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับหัวหมอนสามตำแหน่งมีให้ครบนะครับเบาะผ้าสภาพเนียบเนียบกริบกริบเลย นะครับด้านหลังน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่มีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ไอโซฟิก มาให้ด้วยตัวเบาะก็จะสามารถพับได้ด้วยนะครับแบบ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะครับอ่าก็ ยังสามารถขนของได้หลากหลายนะครับวิธีเหมือนเดิมนะครับสามารถพับเบาะ อย่างนี้ลงไปได้แต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับราบแบนเลยนะครับแต่ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับพับแบบ หกสิบ สี่สิบ เนื้อเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะฮะฟอกแล้วทำความสะอาดให้อย่างเดียวเพราะว่ายังสวยงามเรียบเนียน นะครับรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กอะไรมีครบนะแผงประตูสวยงามเรียบร้อยดีนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับตัวเบาะพับลงมาแบบนี้ได้อ่าก็เก็บของได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับในกรณีที่นั่งกันไม่เต็มนะครับ หน้าซ้ายแผงประตูก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับได้ฟิล์ม สาม เอ็ม จากเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยใช้ได้นะครับแผงประตูเรียบเนียนเลยเนื้อเบาะเนียนตามากๆนะครับ เพราะเหมือนว่าน่าจะขับคนเดียวแหละนะฮะเท่าที่เคยคุยนะเป็นผู้หญิงขับคนเดียวนะครับใช้อยู่คนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนียบอยู่แล้วเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไปตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในรถแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองขับกันนะตัวนี้เป็นปุ่ม START นะฮะได้กุญแจ Immobilizer พร้อมกับกุญแจสำรองมีให้ครบ สตาร์ทกันขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะมีหน้าจอเท่ๆแบบนี้พับขึ้นมาเลยนี่สำหรับบอกความเร็วนะครับบอกข้อมูลต่างๆนานานะครับแล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันนะ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับก็ เจ็ดหมื่น ก็ได้อ่ะตีไป เจ็ดหมื่น ง่ายๆนะครับเปิดแอร์ก่อนร้อนแล้วกันนะฮะแอร์ก็เอกลักษณ์โดดเด่นอยู่แล้วนะฮะเป็นแป้นกลมๆสามจุดเนาะมีระบบแอร์ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์นะครับแล้วก็ปรับทิศทางได้ประมาณสามทิศทางนะครับแล้วก็ระบบแอร์ออโต้มีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรมีให้ครบนะครับอ่ะคอนโซลด้านหน้าก่อนเลยนะฮะตัว High Connect ก็จะมีหน้าจอแสดงผลแบบนี้นะฮะบอกความเร็วมาให้เราที่ด้านหน้าเท่มากๆนะครับคอนโซลอะไรนะฮะยังสวยงามมากๆนะครับมีลำโพงคู่หน้าที่คอนโซลมาให้ด้วยนะครับเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็เนียนมากๆฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรหน้าจอระบบสัมผัสนะฮะเป็นจอ command เนาะแล้วก็เล่นความบันเทิงได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Bluetooth นะครับ ซี ดี DVD อะไรได้เกือบหมดเลยนะครับมาพร้อมแบบกล้องมองหลังในตัวแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้สี่จุดเลยโอ้โหเรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับด้านล่างนะครับก็จะมี ช่องเสียบเล่น ซี ดี ได้ DVD ได้นะครับแล้วก็มีรูชาร์จอุปกรณ์แบบธรรมดาทั่วไปซึ่งเขาก็เจ้าของเดิมก็ต่อกล้องหน้ามาให้แล้วอันนี้เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาให้เราด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งไปตามนี้เลยนะครับ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับแล้วก็สล็อตใส่ เอส ดี card มีมาให้นะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ครบเลยนะครับเรียกว่าความบันเทิงนี่ครบนะครับโหมดการขับขี่ก็มีแบบสปอร์ตด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้อัตราเร่งแบบมันๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ นะครับตัวเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ถือว่ายังสมบูรณ์สวยงามนะครับ ด้านข้างอะไรก็ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนเคฟลาร์นะครับแล้วก็บุหนังนิ่มๆเท่ๆแบบนี้เลยดูแล้ว ดูแล้วดูแพงอ่ะดูแพงมากไม่ได้ว่าดูแบบธรรมดาทั่วไปนะดูแบบไฮโซมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ก็มี manual mode มาให้ด้วยนะครับลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้ง่ายๆเลยนะครับหรูหรามากๆนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ถนัดจะไปกดจอด้านบนจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะจะมาปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะจะมา หมุนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเบรกมือแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับร่องวางแก้วน้ำให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับวัสดุอะไรต่างๆนานาถือว่าตกแต่งได้ดีนะฮะมีความเป็นวัยรุ่นมากๆนะครับแล้วก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม พวงมาลัยนะครับเป็นหนังสีดำนะครับแล้วก็วัสดุอะไรก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับถือว่า อ่าโอเคอ่ะถือว่าผู้หญิงขับก็ใช้รักษาอยู่นะครับ เรียกว่าไม่โทรมนะครับยังใหม่มากๆโลโก้อะไรก็ยังสวยมากๆเนียนตามากๆยังไม่ลอกไม่เปื่อยเนาะ ตัวนี้ Minor Change แล้วก็จะให้ Cruise Control มาด้วยนะครับอ่าให้ Cruise Control แล้วก็พวงมาลัย Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์มาด้วยระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยไม่แน่ใจกี่ลูกนะฮะแต่เท่าที่เห็นด้วยตานี่สองลูกนะครับ AIRBAG คู่พร้อมกับเบรค เอ บี เอส นะฮะ ด้านข้างก็จะมีปุ่ม I start I stop เนอะแล้วก็ปุ่มระบบควบคุมการทรงตัวนะฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยที่คนขับนี่ จะเป็นแบบออโต้นะฮะ ที่คนขับนี่จะเป็นแบบ ออโต้นะครับแล้วก็ central lock อะไรก็ใช้งานได้ตามปกติ นะฮะ central lock ใช้งานได้ตามปกติกระจกข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็ ขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับสะดวกสบายมากๆเลย นะครับ พวงมาลัยถือว่าเบานะฮะ ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่เบามากๆเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับเรียกว่าขับง่ายนะครับพวงมาลัยนี่ค่อนข้างเบาเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างเท่มากๆนะวัสดุอะไรต่างๆค่อนข้างจะหรูหรานะครับดูแล้วโอเคนะวัสดุภายนงภายในเป็นหนังนิ่มๆแบบ soft touch ดูแล้วค่อนข้างไฮโซเลยนะครับ กระจก ด้านหน้านะครับเอ้ยกระจกมองหลังนะก็แบบธรรมดาทั่วๆไปรู้สึกมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่าง นะครับคู่หน้า นะครับมีมาให้สองดวงเนาะ ส่วนตรงกลางมีมาให้หนึ่งดวงแต่ไม่มีสวิตช์นะฮะจะต้องใช้สวิตช์ร่วมกันกับด้านหน้าเนาะนี่ใช้สวิตช์เดียวกันเลย นะครับไม่มีช่องเก็บแว่นนะฮะ ที่บังแดดอะไรก็เรียบร้อยดีเป็นสีเทาเนาะไม่มีไฟส่องสว่างแต่มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยไหมอ่ะสองฝั่งเลยมีกระจกแต่งหน้าให้แต่ไม่มีไฟส่องสว่างเพดานเรียบเนียนสวยงามฮะ ไม่มีเจิมไม่มีอะไรนะครับสวยงามเรียบเนียนสะอาดสะอ้านเนียนตา นะครับ ถือว่าเป็นคนที่ถนอมรถมากๆนะครับกับคันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเก๊ะด้านซ้ายหน่อยว่า อ่า มีอะไรให้เราบ้างนะฮะมีแฟ้มมาให้ นะครับภาษีพรบต่อแล้วหมดอีกทีปีหน้านะครับภาษีพรบหมดปีหน้าเลย แฟ้มมีให้นะฮะเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน คู่มือใช้งานเบื้องต้นนะครับบางจ้องเลยนะฮะ แล้วก็ อะไรสมุด ประกันยางอันนี้ยางนะฮะแล้วก็ สมุดเช็คระยะมีให้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ออกรถเมื่อไหร่เดี๋ยวดูก่อน ออกรถ มกราคมสองพันสิบแปดนะฮะ ก็สี่ปีแล้วอ่ะสี่ปีแล้วนะผู้หญิงนะครับผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวนะครับ ออกที่ Mazda พระรามสองนี่เองนะครับ เลขตัวเครื่องยนต์ พี สาม นะฮะ ห้าศูนย์ สองสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี ลงท้ายด้วย หกสามเจ็ดเก้าหก นะครับ เป็นสีอลูมิเนียม อลูมิเนียมเนี่ย อลูมิเนียมเมทัลลิกนะครับ อ่า ชื่อสีก็เท่เหลือเกินนะครับ แล้วก็โอ้โห ดูแลรถสุดยอดมากๆ โอ้โห เช็คศูนย์ไม่มีหลุดไม่มีขาดเลยนะฮะ เช็ค ห้าพันเก้า หมื่นสาม สองหมื่นสอง สามหมื่นหนึ่ง นะครับ สี่หมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นเจ็ด เอ้ย อะไรเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสอง หกหมื่นหก นะฮะ เรียกว่าเข้าศูนย์ตลอดไม่มีหลุดไม่มีขาดเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ อ่า ถือว่าเป็นคนรักรถคนหนึ่งเลยนะฮะ เช็คศูนย์ไม่ครบ เช็คศูนย์เรียกว่าไม่หลุดเลย ครบถ้วนเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำเนารถกันหน่อยซินะครับ คันนี้เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด นะฮะ จดทะเบียนเมษายน สองพันสิบแปด ภาษีพรบต่อให้แล้วหมดปีหน้าโน่นเลยนะฮะ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยนะฮะ ผู้หญิงขับนะฮะ มือแรกผ่อนกับทิสโก้นะฮะ เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานนะฮะ เลขตัวถังนะฮะ เอ็ม เอ็ม แปด ดี เจ ลงท้ายด้วย สามหกสามเจ็ดเก้าหก เลขเครื่องยนต์ พี สามห้าศูนย์สองสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เบนซินล้วนๆ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สี่ สูบ เก้าสิบสาม แรงม้า เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริง ทักฝ่ายขายกันมาได้เลย เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่า ไป อ่ะ สำหรับวันนี้นะฮะ ถ่ายทำเองหมดนะครับ ลองขับเอง ถ่ายทำเอง เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ สำหรับตัวนี้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร เก้าสิบสาม แรงม้า โอ้โห อัตราเร่งถือว่าดีมากนะฮะ พุ่งกระจุยกระจายนะครับ หรือว่าเรียกว่าแรงเหลือๆเลย ระบบเบรกดีเยี่ยม แอร์เย็นสบาย ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ มีกล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดมาให้สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็พวงมาลัยถือว่าเบาเลยนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือว่าสุภาพสตรีอะไรเงี้ยถือว่าขับง่ายเลย แล้วก็เป็นทรงฮัชแบ็กห้าประตูที่น่ารักน่ารักนะฮะ เรียกว่าขนาดรถ body เรียกว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ หาที่จอดง่ายในขณะที่ช่วงล่างนี่ยังคงไว้ซึ่งความนุ่มนวลยึดเกาะถนนนะครับ จะขับออกต่างจังหวัดออกทางไกลก็ถือว่าพละกำลังก็ยังเหลือๆ แล้วก็ช่วงล่างดีนะครับ เข้าโค้งได้ดียึดเกาะถนนได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยซิว่าจะแคบขนาดไหนนะฮะ อ่า เรียกว่ากลับรถนี่แบบว่าโยกครั้งเดียวผ่านแบบเหลือๆเลยฮะ เรียกว่ายังคงไว้ซึ่งความคล่องตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ความประหยัดนะฮะ หรือความแรงหรือช่วงล่างที่นุ่มนวลนะฮะ เรียกว่ายังคงไว้ซึ่งความคล่องตัวด้วย เพราะฉะนั้นหาที่จอดง่ายนะครับ อยู่ในตรอกซอกซอยอะไรยังเรียกว่าคล่องตัวมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับ ไป อ่า รีวิวเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยนะฮะ ตัวนี้ สองพันสิบแปด Mazda สอง SkyActiv เครื่องเบนซิน ห้า ประตู หนึ่งจุดสาม High Connect ใหม่ หกหมื่น รถใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนสองหมื่น บาทนะฮะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะ เราขายอยู่ สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทฮะ พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดได้เลยเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันได้เหมือนเดิมเลยนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา และเดี๋ยวพิเศษเช่นเดิมนะ ราคานี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Mazda เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม